สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2จบภารกิจ 120 วัน คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย โดยมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศนั่งเก้าอี้เป็นประธาน ส่งผลสอบให้กับนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ก่อนนำมาสู่การเปิดโต๊ะแถลงข่าวจากมือกฎหมาย นายวิษณุเครืองาม ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี โดยเปิดผลสอบสวนความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล จากการสอบพยานกว่า 50 ปาก ซึ่งสรุปไว้ 5 ประเด็นหลัก คือเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจโดยเฉพาะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และนำไปสู่การฟ้องร้องหลายคดี อาทิ คดี 140 ล้านบาท หรือเป้รักผู้การเท่าไหร่ คดีกำนันนก คดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ คดีเว็บพนันออนไลน์ BNK และคดีย่อยๆอีก 10 คดี โดยทั้งหมดนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม ตำรวจอัยการ ปปช ปปง DSI และศาล พร้อมให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามเดิมเนื่องจากไม่มีอะไรสอบสวนแล้ว แต่ส่วนคดีต่างๆให้ดำเนินการไปตามสายงาน ส่วนการสอบสวนทางวินัยให้เป็นเรื่องขององค์กรตำรวจ ส่วนผลสอบสวนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กรณีให้ออกจากราชการไว้ก่อน ไม่เป็นไปตามพรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 เพราะคำสั่งดังกล่าวต้องทำโดยคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะโดยคณะกรรมการสอบสวน เพราะจะกระทบต่อสิทธิประโยชน์ อีกทั้งการออกคำสั่งให้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบและคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเกิดความซ้ำซ้อน
คุณสุรเชษฐ์เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นการสั่งตามแบบที่เคยสั่งกันมาในอดีต คือสั่งตามมาตรา 132 พรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2505 แต่อย่างไรก็ตามในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุด 2505 เนี่ย 2565 เนี่ยมันได้เพิ่มมาตราไว้แบบมาตราหนึ่งว่า ในกรณีที่การสั่งให้ตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของบุคคลนั้น การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน จะต้องกระทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะจากคณะกรรมการสอบสวน ทีนี้เรื่องนี้ปรากฏว่าณวันที่ 18 เมษายน มันมีการออกคำสั่ง3คำสั่งติดต่อกัน 1คำสั่งเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำสั่งที่2ที่ตามมาติดๆคือคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล แล้วตามมาด้วยคำสั่งที่3ติดกันเลยคือการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันที ซึ่งมันก็เป็นปัญหาได้มีการส่งเรื่องนี้ไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกามีมติ 10-0 เห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนที่กระทบต่อสิทธิและหน้าที่ อย่างเช่นกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมันกระทบต่อสิทธิหน้าที่เพราะว่า ถ้าออกจากราชการไว้ก่อนจริงเงินเดือนก็ไม่ได้เงินประจำตำแหน่งก็ไม่ได้เงินเพิ่มก็ไม่ได้รถประจำตำแหน่งก็ใช้ไม่ได้ป้ายก็ต้องถอดกลับบ้านรวมทั้งสิทธิในการที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งในโอกาสต่อไปก็ไม่ได้แสดงว่าเป็นการเสียสิทธิประโยชน์จึงต้องทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการสอบสวนตั้งปั๊บก็ออกคำสั่งปลดปุ๊บติดกันอีกฉบับหนึ่งทันที กฤษฎีกาจึงเห็นว่า ไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมก็สมควรไปจัดการแก้ไขเสียให้ถูกต้องหรือจะเปลี่ยนใจดำเนินการยังไงก็สุดแท้แต่เป็นอำนาจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้น สถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลก็คือขณะนี้ ยังอยู่ระหว่างรอนำความกราบบังคมทูล ซึ่งการที่จะนำความจึงกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไปก่อนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าได้ทำถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็นำเรื่องไปฟ้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ของตำรวจ ซึ่งก็มีของเขาอยู่ชุดหนึ่งก็กำลังพิจารณาอยู่แล้วด้วย
และหลังจากนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วตามขั้นตอนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ต้องเป็นคนเซ็นคำสั่งยกเลิกคำสั่งที่พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรในฐานะรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนจากนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็จะกลับไปทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งเก้าอี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีความอาวุโสอันดับหนึ่งซึ่งนายวิษณุระบุว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีโอกาสได้รับการพิจารณาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 15 เพราะสถานะอยู่ระหว่างการออกราชการไว้ก่อนแต่ขั้นตอนยังไม่สมบูรณ์ในการกราบบังคมทูลเพราะกระบวนการยังไม่ถูกต้อง ขณะที่มุมมองของรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตชี้ว่าคำแถลงของนายวิษณุตามที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายสรุปในเบื้องต้นในการคืนตำแหน่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์อาจชี้แจงไม่ตรงประเด็นตามที่สังคมอยากรู้ว่าพฤติการของตำรวจทั้งสองนายเข้าข่ายกระทำความผิดในแง่ของคดีเช่นฟอกเงินหรือรับประโยชน์จากพนันออนไลน์หรือไม่ก่อนยกตัวอย่างขึ้นมาเปรียบเทียบกับผลสอบสวนผ่านกีฬาฟุตบอลซึ่งการแข่งขันแพ้ชนะขึ้นอยู่กับการตัดสินของกรรมการจะเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือไม่พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงผู้มีอำนาจในการตัดสินใจสั่งการเรื่องนี้อย่างไร
กรณีที่บอกว่าเห็นควรหรือไม่ก็ว่าถูกท่านผบ.ตร.เคยถูกกล่าวหาจากฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วไปยื่นเรื่องดำเนินคดีอาญาด้วยว่ามีคนใกล้ชิดไปพัวพันเรื่องเว็บพนันต่างๆด้วยนะครับแล้วมีการจ่ายเงินด้วยสุดท้ายคือศาลตัดสินแต่ถามว่าเหมาะสมหรือไม่ผมว่าประชาชนสังคมจะเป็นผู้ตัดสินครับเหมือนการที่เราดูการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหรือชกมวยครับเราคนที่เคยดูฟุตบอลอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็จะมองออกว่ากรรมการเนี่ยคนนี้ตัดสินเป็นอย่างไรเข้าข้างฝ่ายใดหรือไม่นะครับถึงแม้จะไม่เคยเตะบอลก็ตามแต่ชอบดูฟุตบอลเนี่ยดูปุ๊บก็รู้แล้วกรณีนี้ถ้าเกิดเทียบเคียงก็อาจจะคล้ายกันเรามองดูก็น่าจะพอแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่านี่ครับว่าจนถึงขนาดนี้ประชาชนเองก็ยังไม่ทราบนะครับจากกรรมการที่มีการ รายงานผลการสอบสวนออกมาเนี่ยว่าตกลงเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงไหนเพราะวันนี้ท่านอาจารย์วิษณุออกมาแถลงเนี่ยก็พูดเหมือนกับว่ามีหน่วยงานดำเนินการแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปแล้วซึ่งแตกต่างกับการมานำเสนอก่อนหน้านี้ ดังที่เรียนไปครับว่าเหมือนเราชมกีฬาครับฟุตบอลหรือกีฬาชกมวยครับสังคมจะเป็นผู้พิจารณาและเป็นผู้ตัดสินเองว่าสรุปสุดท้ายคือสอบมา4 เดือนนี่คือสรุปคือแค่นี้เหรอเนี่ยเช่นมาพูดเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นระบบความซ้ำซ้อนระหว่างปปช.ปปท.อะไรต้องมาดูอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วนะครับคนละเรื่องกันกับเรื่องที่สอบแล้วอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าไปจะแก้ปัญหาอะไรก็ไปแต่เป็นเรื่องของความคืบหน้าในการตรวจสอบตรงนี้แหละที่ประชาชนอยากรู้และประการสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคำว่าจริยธรรมของผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจสั่งการเรื่องนี้หรือผู้มีอำนาจพิจารณาเรื่องนี้นะครับต้องดูว่าบทบัญญัติกฎหมายเขียนไว้แต่ต้องรอศาลตัดสินก็จริงแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือความรับผิดชอบจิตสำนึกและจริยธรรมของผู้นำครับคือหมายความว่าศาลยังไม่ตัดสินคุณอาจจะถูกกล่าวหาถูกพันต้องรอพิสูจน์โดยปปช.โดยศาลก็ตามแต่ในเมื่อถูกกล่าวหาสักขนาดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเกิดมีจิตสำนึกก็จะไม่ไปต่อแล้วจะพูดง่ายๆก็ไม่กลับจะไม่ส่งกลับไปรับราชการไม่ส่งกลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเรียนว่าบรรทัดฐานของสังคมไม่เหมือนกันนะครับแต่เหตุการณ์แบบนี้เหมือนเกิดขึ้นในต่างประเทศเช่นเคยเกิดที่ฮ่องกงเคยเกิดที่อังกฤษอังกฤษได้เกิดขึ้นมาปีที่แล้วครับก็มีตำรวจส่วนหนึ่งไปรับรู้รับเห็นกับเพื่อนตำรวจด้วยกันในการกระทำความผิดไม่ยอมรายงานอะไรพวกนี้เขาก็โดนให้ออกโดนดำเนินคดีอะไรไปนะครับอันนั้นก็คือสังคมของเขาฉะนั้นก็ต้องมาถามว่าเราจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ไหมเราจะยังคงไว้เป็นบรรทัดฐานในสิ่งเหล่านี้ครับ
ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตระบุว่าตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีได้ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 แล้วและยังเหลือในการบริหารองค์กรตำรวจอีกไม่ถึง 4 เดือน แต่ในทางกลับกันเส้นทางสีกากีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คือต้องรอผลการสอบสวนของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร.ซึ่งการขับเคลื่อนเป็นไปตามกฎหมายตำรวจฉบับใหม่ทั้งนี้การสอบสวนของคณะกรรมการชุดนี้จะเร็วกว่าการดำเนินคดีอาญาเพราะเป็นการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องวินัยเพราะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ร้องอุทธรณ์ว่าพอรักษาการทำไม่ถูกต้องสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทั้งนี้หากคณะกรรมการชุดนี้มีมติออกมาให้คุณกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อาทิคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือผลการตรวจสอบไม่ผิดไม่เกี่ยวข้องโอกาสที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องร้องก็สามารถทำได้ตามสิทธิ์ กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน